มื้อนี้กับมืดมื้อเนาะก็จะมาฮอดประมาณ สิบเอ็ดโมงทุกคน เดี๋ยวนี้สี่โมงครึ่งเนาะแล้วแล้วก็เจ้ากลับไปแล้ว ก็ถือว่าแล้วเวียกเนาะแล้วเวียกส่วนก็เจ้าแต่ว่าเวียกเขานี่ยังบ่แล้วเทื่อเวนแถวนี้นี่นะทุกคนเราจะได้เฮ็ดเฮือนเนาะก็เลยว่าได้ตัดต้นมะขาม
นี่ฉันต้องเป็นนางเอกนะจ๊ะ ลุกขึ้น ลุกแข่งให้
สบายดีทุกคนมาพบกับซันนี่ในช่องซันนี่ channel เนาะหลังจากที่เพิ่นตัดต้นมะขามแล้วเนาะเราก็ต้องได้อนามัยทุกคน ถือว่างานหนักเลย เริ่มจากทางเข้าบ้านก่อนเพราะว่าเราสิเอารถเข้าบ่ได้เนาะฝนตกก็ได้ เฮ็ดจั่งซี้มาอนามัยเนาะเพื่อแบบว่าเราก็สิอนามัยหลายมื้อเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นหมดเนาะเราต้องแม่น อ่าเฮ็ดทางเข้าบ้านก่อนนี่ แม่พลอยก็มาช่วย มาเคลียร์ตัวอัน ใกล้ๆนี่ก่อนทุกคน จากนั้นก็เฮ็ดคอยคอยเฮ็ดไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย อนามัยแถวนี้แล้วก็เอา เอาน้ำมาสีดมาล้างหน่อยนึง ระวังล้มเด้อแม่พลอยเด้อ มืดมือมื้อนี้ต้องต้องได้เอาถุงมือมาใส่ก่อนมันเปื้อน แม่พลอยไปอยู่ในก็ได้ไปเบิ่งซันนี่ก็ได้
อืมบอแหละเขาสิใส่ถุงมือแล้วเขาสิหยิบอ่ะ
อยู่ใส่ถุงมือบ่มีละ
นี่อยู่ข้างของสีขาว
ไปทอกใส่
ที่ใส่
ฮะ
ไปทอกใส่
ไปไว้หันก่อน แถวนี้หัน เสียวรถเข้า เธอเป็นใคร
จับฉันมาทำไมแกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว ฮะ มนุษย์ต่างดาวดีจริงหรือใช่
ซันนี่เฮ็ดบ่เป็นอันนี้
อ้าวฝนบ่ตกแล้ว เอาคอนโฮมปะเมียนนี่ก่อน
ເຮັດໜ້ອຍດຽວนึงเมื่อยแล้วทุกคน ระวังไม้ปักมือนะ
บางอันมันก็ขาดบางอันมันก็บ่ขาด เมื่อยเนาะ
อ้าวบ่แม่นแต่ได้ตัดท่อน้ำมาคานมาแต่ว่านี่
ตัดเรียบร้อยแล้วติบอก อ้าวแตงแตงแตงยังไม่
ก็ค่อยหันมืออันเพื่อมันรุน แม่เฮ็ดฟืน
กระดิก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 
อ้อยไฟ
ทำอิฐคิดว่าจะอนามัยแต่บ่อนที่จะเอารถเข้าเนาะ แต่ว่ามันยังบ่ค่ำเทื่อทุกคน ซันนี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ กับหลานสองคนไล่เพิ่นไปอาบน้ำเพิ่นก็บ่ไป เพิ่นอยากเฮ็ดช่วย หลานซันนี่เป็นคนที่แบบว่าเห็นผู้ใหญ่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำหั้นนะ เราไปสวนคือกัน เราย่างไปไสนี่ไปนำตลอดเนาะ เพิ่นจะบ่อยู่บ่อนเก่า เด็กน้อยกำลังใหญ่เนาะ ห้าหกปีแบบนี้เนาะ กำลังเรียนรู้เนาะ เราเฮ็ดหยังก็ช่วยอยู่หั้นแหละ เห็นเพิ่นน้อยๆจั่งซี้เนาะ แต่ว่าช่วยซันนี่ได้หลายเนาะ ช่วยซันนี่เกือบแล้วเลยทุกคน ซันนี่บอกเพิ่นไปอาบน้ำเพิ่นก็บ่ยอมไปเนาะ บอกว่าให้เซาย้านเมื่อยเพิ่นก็บ่ยอมเซา เพิ่นว่าถ้าเมื่อยแล้วจะเซาเอง ฟ้าวเมี้ยนให้มันแล้ว
มานี่
ให้ให้ได้เฮ็ดเฮือนไวๆทุกคน เคลียร์พื้นที่
ตอนนี้มานี่ ขยับตอนนี้ ตาก็จะเกณฑ์ดงดกเหยียบมันตายซะ
ตัวอีหยัง
ตะกะแตนเด็กเหยียบมันตายแล้ว โคตรหมื่น ตก โตมันโคตรหมื่น
ดึงอันน้อยๆแม่ไม่พอยนะเอาน้อยๆขึ้นไปก็ได้
ซันนี่เริ่มอนามัยเนาะตั้งแต่ตอนสี่โมงครึ่งเนาะก็อนามัยไปเรื่อยๆเนาะทำอิฐก็ว่าเฮ็ดหน่อยเดียวเนาะแต่ว่าตัดหั้นตัดนี่ซันนี่ ตัดบ่ค่อยได้เนาะบ่มีแรงตุ้ยละลาแต่ว่าบ่มีแรงก็เลยว่าอาศัยแบบว่า ลากไปดึงไปเนาะโตที่เพิ่นเหลือไว้ก็เหลือไว้หลายเด้ทุกคนถ้าเอารถมาใส่นี่ก็น่าจะครึ่งรถที่เขาเจ้าต่างไปเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ต่างไปบ่ได้เนาะสิให้เพิ่นกลับมาอีกก็เสียเวลาหั้นนะก็เลยบอกเพิ่นว่า เอาปะไว้นี่แล้วเราจะจัดการเองเนาะเพราะว่าไม้ที่เหลือเนาะเราก็เอาไปเฮ็ดฟืนเพราะว่าเราเราดังเตาถ่านเตาไฟเด้ทุกคน ตัวที่เหลือเราก็เฮ็ดประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะไม้ก็ไปดังไฟส่วนว่าใบมะขามอ่อนเนาะเราจะเอาไว้ใส่แกงเนาะเป็นแกงปลาบ่หรือว่าแกงไก่แกงเป็ดเนาะแกงส้มไก่ส้มเป็ดนี่เราก็ใส่เนาะบ่รู้ว่าเอิ้นจั่งใดเนาะซันนี่ก็เว้ามั่วไปเลย
ออกออกแรงงานกับหลานสองคนทุกคน คนอื่นก็จะก็ยังคาเฮ็ดเวียกอยู่เนาะก็เลยว่ามื้อนี้มันยังบ่ค่ำเทื่อซันนี่ก็เลยมาเคลียร์มาเคลียร์พื้นที่เนาะมื้ออื่นแม่ เพิ่นสิตัดเอาเฮ็ดฟืนเนาะ
ที่เห็นซันนี่อนามัยอยู่จั่งซี้ก็คือว่าตื่นเต้นเนาะแบบว่า อยากแล้วไวทุกคนคนอื่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกอยู่เนาะเพิ่นบอกว่าบ่ฟ้าวเฮ็ดเทื่อเนาะเขาเจ้าสิเฮ็ดเองเนาะแต่ว่าซันนี่ก็ว่างเนาะก็เลยว่าว่าเฮ็ดเนาะอีกอย่างมันก็บ่ได้หนักหนาอิหยังเนาะเราเฮ็ดแล้วไวเนาะเราก็ได้หมายจุดที่จะเฮ็ดเรือนไวเนาะเพราะว่าค่อนข้างว่าใจร้อนแหน่หน่อยหนึ่งเนาะเฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดให้มันแบบว่า ให้มันแล้วหั้นนะอยากอยากเริ่มไวๆเนาะ ดินตัวนี้เนาะที่เราจะเฮ็ดเรือนเนาะมันค่อนข้างแคบเลยทุกคนเรือนที่จะเฮ็ดก็ จะหลังบ่ใหญ่หลายเนาะเอาน้อยกะทัดรัดเนาะ ตามเนื้อที่ดินของเราเนาะแต่ว่าที่สำคัญแท้ๆก็คือตามเงินของเราหั้นแหละเรางบบ่หลายเนาะ บ่รู้ว่าเริ่มต้นเฮ็ดไปแล้วเนาะอีกจักปีมันจึงสิแล้วเนาะห้าปีบ่สิบปีบ่ตามเงินเดือนทุกคนมนุษย์เงินเดือนเนาะก็เอาเงินเดือนมาสร้างเอาเนาะแต่ละแต่ละเดือนเราก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ
กล้ามใหญ่แล้วครับ
ก็มีกล้ามใหญ่กว่าซุปเปอร์ ฮัลโหล
เรียบร้อย ตอนนี้มาเฮ็ดนี่มันที่แล้วมาได้นี่ ขาดำมืด
โอ้โอ้ ฉันล่ะ เต็มคาราเบลเบลคารา
อาบน้ำใส่ลูกมันขี้น้ำบ่คะมา
ไปซักซันนี่ก็สิอาบละ
อาบน้ำมาแล้วก็สิยอดตาเถอะ
ກຳນົດສ້າງເຮືອນซันนี่เนาะซันนี่คิดว่าน่าจะเป็นเดือนหนึ่งเนาะแต่ว่าเราจะเกียมทุกอย่างเนาะเป็นเหล็กเป็นไม้เป็นอิหยังต่างๆเราจะเกียมไว้ก่อนให้แล้วก่อนเดือนหนึ่งหั้นนะทุกคน แต่ก็บ่รู้ว่าสิแล้วบ่เนาะถ้าบ่แล้วก็ แล้วดองโตยจึงมาจัดการต่อเนาะถ้าบ่ได้ตั้งเดือนหนึ่งก็น่าจะเป็นเดือนสองประมาณนี้นี่แหละทุกคนเบิ่งตัวจริง แต่ว่าที่แน่ๆทุกคนหลังจากที่เราเคลียร์อิหยังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเราหมายจุดแล้วเราต้องได้ซื้อเหล็กเนาะเหล็กแล้วก็ ไม้ค้ำแบบแล้วก็ไม้แบบทุกคนเราต้องได้ซื้อไว้เนาะเรามีบ่อนเก็บแล้วเราต้องได้ซื้อไว้เนื่องจากว่าเครื่องมันขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆทุกคนถ้า
จะไปจะไป เอง ช่วยช่วยไหม ไป ไปไป นี่น่าจะหนักนะ โอ้อันนี้ไม่แย่ละ ไม่แย่ก็ดึง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เออยู่นี่นะด้วย
แค่พอยเนาะช่วยเต็มที่
มันหนักโพดอันนั้น
แล้วแล้ว
ฮิป ฮิปฮิป
ตัวเวียนถอย
หนึ่งสองสาม ยากยาก หนักใช่ไหม หนักเกินไหม โอ้ ว้ายว้าย เดี๋ยวฉันดึงเองก็ได้ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล อยากเธอเธอ โทษที
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดา มันคือต้องดึงด้วยค่ะ เธอเป็นเมาได้หรอ โอ้ โอ๊ย โอ๊ย
เก่งจังเลย
เธอว่าฉันจะเป็นนางเอกวัน โอ้ย
ฉันจะให้เธอเป็นนางเอกนะ
ได้ เจ็บไหม ว้า อันนี้มันยาก มันจะเป็นไป ฉันเก่งเปล่า
เก่งมาก
เอาเฮ้ยลูกค้าเลือกกู นี่ฉันต้องเป็นนางเอกนะจ๊ะ ลุกขึ้น ตุ๊กแขกใช่ ล้มไปเลย
มันหนักโพด
ค่อยๆนะแม่ส่วนนี้
ฮะ
ค่อยๆแม่
ค่อยๆ
มันบ้า
แต่มันหนัก
ลงสองเทือเทือสองลง
หลังจากที่เมี้ยนมาสองชั่วโมงครึ่งก็แล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน ตื่น ตื่นมาก็มาทุบเรือนครัวเอาไม้แป้นอัดตัวเก่าหั้นมามาอ้อมไว้เนาะ แล้วก็เกียมแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ซันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไผที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวซันนี่สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะว่าเราเกียม อิหยังแด่เนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย สบายดี